ห้า ปัญหาครับที่ธุรกิจ B2B เนี่ยมักจะต้องเจอประจำ แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์ครับว่าระบบจะสามารถมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ยังไงครับ มีหลาย ๆ ธุรกิจครับ โดยเฉพาะ B2B นะครับที่ให้โอกาสเราเนี่ยได้ไปร่วมงานได้ไปแก้ปัญหา ซึ่งในการแก้ปัญหาของเราทุกงานเนี่ยเราจะต้องลงลึกไปว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าปัญหาเขาคืออันนั้นแล้วเราก็หยิบมาทำเลย ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องอันตรายครับ เพราะว่าบางทีปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตรงนั้นก็ได้ และส่วนใหญ่ครับที่เราเวลาเราลงไป research เราลงไปคุ้ยหาปัญหาที่แท้จริงก่อนที่จะเอามาสร้างเป็นระบบเพื่อแก้ปัญหาให้เขาเนี่ย เขาเข้ามาด้วยปัญหาเรื่องยอดขาย หรือปัญหาที่ดูว่าเอ้ยแก้นิดเดียวก็จบ แต่จริงๆแล้วครับพอเราลงลึกไปเนี่ยมันมีปัญหาที่มันเป็นรากฝังลึกมากกว่านั้นครับ ซึ่งด้วยความที่ว่าเขาทำมานานนะครับ เลยไม่ได้สังเกตในหลายๆจุดครับที่เขาทำกันจนชินแล้วเนี่ยว่ามันคือปัญหา ซึ่งโดยสรุปเนี่ยจากที่เราไป research มาหลายๆที่ครับ ปัญหาครับคือเรื่องของระบบหลังบ้านครับ กระบวนการหลังบ้านที่มีช่องโหว่ต่างๆครับ มีจุดบอด มีจุดคอขวด ที่มันผสมปนเปกันเนี่ยให้มันเกิดปัญหาอย่างทุกวันนี้ที่เขาเข้ามาปรึกษานะครับ ที่คอยฉุดรั้งธุรกิจทุกวันนี้ไม่ให้เติบโตอย่างเต็มที่ แล้วก็ฉุดชีวิตนะครับ ไม่ให้มีความสุขด้วย และเนี่ยนะครับก็คือคำตอบของหลายๆเหตุผลที่เอ้ยบริษัทเราก็ขายดี แต่ทำไมยังเหนื่อย แต่ทำไมไม่มีกำไร แต่ทำไมยังมีปัญหาอยู่ ก็เพราะว่ามันมีปัญหาเหล่านี้ครับ ซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ สวัสดีครับ ผมใหญ่ชนาลาจาก Project One ครับ บริษัทออกแบบและพัฒนาระบบ crm แล้วก็ระบบบริหารจัดการธุรกิจเฉพาะทางครับ ให้กับทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับ มามากกว่า เจ็ด ปีในการแก้ปัญหาด้วยซอฟต์แวร์นะครับผม แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับถึง ห้า ปัญหาของบริษัท B2B ส่วนใหญ่ที่มักจะเจอนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าระบบเนี่ยจะช่วยมาแก้ตรงจุดไหนได้บ้าง ถ้าใครได้ไอเดียตรงจุดไหนไปเนี่ยครับ ไอเดียหนึ่งเนี่ยอาจจะเปลี่ยนธุรกิจคุณเลยก็ได้นะครับ ปัญหาข้อแรกครับที่ผมมักจะเจอบ่อยมากที่สุดเนี่ยก็คือทีมทำงานแต่ละแผนกครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมขายทีมบัญชี ทีมสต็อก ทีมอะไรก็แล้วแต่ครับ เขามักจะเก็บข้อมูลเป็น Excel ไฟล์เนี่ยของใครของมันครับ ข้อมูลถูกกระจัดกระจายกันไม่ซิงก์กัน ซึ่งปัญหาเนี้ยครับมันนำมาซึ่งเอฟเฟกต์ในการที่ว่าเราเนี่ยมักจะต้องใช้เวลาในการที่จะขุดคุ้ยข้อมูลเอามาใช้งาน หรือว่ามีความกังวลว่าข้อมูลเนี่ยมันจะอัปเดตถึงกันหรือเปล่า หรือว่าข้อมูลเนี่ยมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ความกังวลพวกนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหลายๆปัญหาครับที่มันเกี่ยวข้องกับการเอาข้อมูลไปใช้งานครับ ซึ่งต้นตอของปัญหาเนี่ยมันก็คือการที่ข้อมูลมันกระจัดกระจายไม่รวมศูนย์อยู่ในที่เดียวกันครับ การรวมศูนย์ข้อมูลก็คือการที่เอาข้อมูลทุกๆอย่างครับไม่ว่าจะแผนกไหนเนี่ยมาอยู่ในระบบตรงกลางมาอยู่ในที่เดียวกันครับ ให้ข้อมูลเนี่ยมันเชื่อมโยงถึงกันอัปเดตตรงนี้แล้วปรากฏอยู่ที่เดียวกันเลยครับ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องว่าเราจะไม่รู้ว่าข้อมูลอัปเดตหรือยังข้อมูลหายไปไหน ต้องหายากกระจัดกระจาย หรือมีการซ้ำไปซ้ำมาเยอะแยะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ทั้งผู้บริหารนะครับ ไม่ต้องปวดหัวในการที่จะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ต่อ และที่สำคัญนะครับ พอข้อมูลมันกระจัดกระจายไม่ได้รวมอยู่เนี่ยเสี่ยงมากครับว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะถูกขโมยได้ โดยเฉพาะข้อมูลสำคัญมีมูลค่าอย่างเช่นข้อมูลลูกค้า หรือข้อมูลการขายเป็นต้นครับ แค่คิดว่าเราจะต้องเสียเวลาไปขุดคุ้ยข้อมูล ผิดๆถูกๆมาเนี่ยเอามาวิเคราะห์ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แค่คิดแค่นี้มันก็มีแต่เสียกับเสียแล้วเนาะซึ่งวิธีแก้ด้วยระบบเนี่ยครับก็คือเอาตรงไปตรงมาครับก็คือเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมารวมศูนย์เดียวกัน หรือเราจะเรียกว่า single source of truth ครับก็คือทุกที่สามารถ access ข้อมูลต่างๆเนี่ยในด้วยระบบเดียวกัน และข้อมูลต่างๆ ระบบเดียวกันเนี่ยมันก็จะ sync หรือเชื่อมต่อครับถึงกัน อย่างเช่น ข้อมูลการขายเชื่อมต่อกับข้อมูลเอกสาร ข้อมูลเอกสารเชื่อมต่อกับข้อมูลคลังสินค้า อะไรประมาณนี้ครับข้อมูลคลังสินค้าเชื่อมต่อกับข้อมูลการขนส่งอ่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันอยู่ในระบบเดียวกัน รู้ว่าอะไรถูกอัปเดตเมื่อไหร่โดยใคร นะครับ ข้อมูลเนี่ยก็จะมีเรื่องของ permission หรือเรื่องการจำกัดสิทธิ์ที่ว่าข้อมูลนี้ให้เฉพาะทีมนั้นเห็นเท่านั้นนะ เพราะว่าข้อมูลนี้เป็นความลับอะไรประมาณนี้ครับ หัวหน้าเนี่ยก็จะดูง่ายแล้วครับว่าโอเคเพราะข้อมูลทุกอย่างมันมาอยู่ตรงหน้า ข้อมูลพอมันมาจากระบบมันเก็บอย่างเป็นระเบียบปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเป็นโบนัสต่อมามันคือเราก็เอามาวิเคราะห์ได้ง่าย เอามาใช้ ดูปรับแผน เอามาวิเคราะห์อะไรเงี้ยต่อได้สบายมากขึ้นครับ และที่สำคัญ เราจะสามารถดูข้อมูล ที่แม่นยำได้แบบ real time แบบวินาทีต่อวินาทีเลยครับ ปัญหาข้อ สอง ครับ เป็นความทุกข์ที่มาพร้อมกับความขายดีครับ ก็คือ ขายดีแต่หลังบ้านเนี่ยจัดการไม่ไหวตามไม่ทันครับ เมื่อบริษัทมีออเดอร์มากขึ้น การขายเยอะมากขึ้น มันก็ต้องมาพร้อมกับงานที่มากขึ้นใช่ไหมครับ ฝั่งรับงานมาเนี่ยก็รับมา แต่ฝั่งที่ต้องจัดการต่อเป็น chain จนจบได้เนี่ยต้องรับปริมาณที่มากขึ้นตามไปด้วยครับ ซึ่งพอมันมากเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาอย่างเช่นว่า ข้อมูลตกหล่นนะครับ หรืออาจจะลืมทำตรงนู้นนี้ที หรือเกิดข้อผิดพลาดได้ พอมันเยอะ คนก็ต้องจ้างคนจ้างคนก็กลัวเปลืองต้นทุนอีกอ่าต้นทุนสูง margin ก็ต่ำกำไรก็น้อย ถ้าไม่เพิ่มงานก็ช้า ลูกค้าก็complain ดีไม่ดี ลูกค้าเปลี่ยนเจ้าอีก เป็น chain กันไปหมดครับ ซึ่งปัญหาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องว่า ออเดอร์มันเยอะเกินไปหรอกครับ แต่ปัญหาเนี่ยมันคือการจัดการหลังจากออเดอร์เข้าเนี่ย มันใช้เวลาได้คุ้มค่าที่สุดแล้วหรือยัง มีตรงไหนที่เรา waste หรือเสียเปล่าในเรื่องของเวลาที่เราใช้ไปไหม เรายังมีงาน manual เต็มมืออยู่ไหม ใน หนึ่ง งานเนี่ยกว่าจะจบได้หรือที่เราเรียกว่า lead time นะครับ ตั้งแต่งานเข้ามาจนถึง ของส่งมือลูกค้าเนี่ย เราใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วจริงๆแล้วในแต่ละขั้นตอนเนี่ย มันควรที่จะนานขนาดนั้นไหม หรือพอเรามาดูดีๆเนี่ย เราสามารถลดทอนตรงไหนได้บ้าง เราสามารถปรับปรุงกระบวนการตรงไหนได้บ้าง ให้มันลื่นไหลขึ้น ให้เรารับปริมาณงานที่มากขึ้น ในระยะเวลาที่เท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมได้ไหม ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเกิดจากความ manual หรือว่างานที่ต้องใช้มือเยอะๆ หรือมีกระบวนการที่ยังไม่ได้ถูกปรับปรุงนี่แหละครับ หรือยังไม่มี workflow นะครับ ที่มันราบรื่นพอที่จะทำให้การเชื่อมโยงข้อมูลหรือการทำงานแต่ละแผนกที่ต่อกันเนี่ยมันราบรื่นมากที่สุด มีหนำซ้ำครับ ถ้าใช้งาน manual เยอะๆเนี่ยคุณภาพงานนะครับ อาจจะออกมาตามอารมณ์ของคนด้วยซ้ำอ๋อวันนี้ฉันเหนื่อย ฉันอาจจะ ปล่อยๆมันหยวนๆไว้ก็หน่อยก็ได้ ไม่ต้องเต็มที่กับมันนักหรอก เออ วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว ชิลๆหน่อยละกัน อ่ะ อันนี้งานกองไว้ก่อน ยังไม่ต้อง หรืออันนี้ ปล่อยๆไป เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็โอเค อะไรเงี้ย มันจะมี feeling แบบนี้ด้วยครับ ถ้า อ่า เป็นงานที่ depend on คนเยอะๆ อ่า หรือว่าขึ้นอยู่กับคนเยอะๆเนี่ย จะเป็น อาจจะมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งระบบเนี่ยจะมาช่วยได้ยังไงได้บ้าง หลักๆของการใช้ระบบอะครับ เอามาช่วยปรับปรุงกระบวนการได้เนี่ย เมื่อเรามีกระบวนการที่โอเค เรารู้แล้วว่าจุดไหนมันเป็นจุดคอขวด จุดไหนที่สามารถ อ่า ปรับปรุงให้มันใช้เวลาได้น้อยลงได้เนี่ย เราเนี่ยเอา เอากระบวนการเหล่านั้นนะครับ มาแปลงเป็นระบบ และจุดสำคัญครับ ก็คือการเอาระบบอัตโนมัติหรือ automation เนี่ยครับ ไปใส่ ในจุดต่างๆของกระบวนการครับ เพื่อให้กระบวนการเหล่านั้นเนี่ย มันถูกเชื่อมโยงไปแต่ละแผนกทำงานต่อกันนะครับ ด้วยตัวมันเองครับ ไม่ต้องมีคนมาคอย control อยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องมีคนมาคอยกด ไม่ต้องมีคนมาคอยเช็ค ไม่ต้องมีคนมาคอย เอ่อ ใส่ข้อมูลอะไรต่างๆนานา ทุกขั้นตอน ขั้นตอนไหนเนี่ยที่เราสามารถทำซ้ำได้ เราให้ระบบอัตโนมัติเนี่ยมาช่วยครับ อย่างเช่นเวลามีออเดอร์เข้ามาเนี่ย เราให้ระบบเช็คสต็อกให้ก่อนเลย อ่า คนไม่ต้องไปเช็คเองละ ต่อจากนั้นเนี่ยกดหนึ่งปุ่ม เพื่อแจ้งเตือนให้ลูกค้าไปจ่ายเงิน อ่า แล้วก็ส่งต่อให้กับระบบเอกสาร gen เอกสารขึ้นมาให้เลยนะครับ พอเสร็จเนี่ยส่งต่อไปให้กับ อ่า ทีมคลัง คลังสินค้า คลังสินค้าเตรียมสินค้าเสร็จปุ๊บ แจ้งให้ระบบขนส่ง ระบบขนส่งเนี่ยมารับแล้วก็อัปเดต status status เนี้ยยิงไปให้ลูกค้า อะไรประมาณนี้ครับ และหลายอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ เป็นสิ่งที่ระบบเนี่ยทำได้แทนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อาจจะมีบางขั้นตอนบ้างที่คนอาจจะต้องมาเช็คความถูกต้องเนาะ เพื่อไม่ให้มันผิดพลาด อย่างเช่น เรื่องของเงินเรื่องของอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดพลาดขนาดนั้นหรอก ด้วย ด้วยระบบเนี่ย แต่ว่า เช็คไว้มันก็ดีกว่าในเรื่องที่เรากังวลนะครับผม ซึ่งระบบพวกนี้ครับ ถ้าเราทำ workflow ลื่นๆ แล้วปรับปรุงมันอยู่ตลอดเวลาเอาระบบอัตโนมัติมาใส่เป็น ซอฟต์แวร์ที่ใช้ร่วมกันเนี่ยทั้งองค์กร หรือว่าอาจจะเริ่มจากแผนกใดแผนกหนึ่งก่อนก็ได้อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถช่วยลดระยะเวลาในการทำงานได้มากเลยครับ อย่างเช่น ถ้าเอามาช่วยกับแผนกทีมขายเนี่ยก็อย่างเช่นระบบ crm อะไรแบบนี้ครับ ก็จะช่วยในการที่เขาเนี่ยจะต้องมาทำงานจำเจที่มันเป็น routine ที่เสียเวลาเขาเนี่ยแล้วเอาเวลาไปขายดีกว่าครับผมอ๋อลืมอีกประเด็นครับ แล้วมันก็ช่วยลดข้อผิดพลาดที่เกิดจากคนเนี่ยแหละครับ แล้วก็เวลาในการที่ต้องกลับมาแก้ไขซ้ำไปซ้ำมาจากไอ้ข้อผิดพลาดที่ผมเพิ่งบอกเมื่อกี้ได้ด้วยครับ อย่างที่สามครับ ปัญหาที่เจอบ่อยๆครับก็คือ เวลาลงไปคุยกับทีมขายทีมขายเนี่ยครับ จะบอกว่าเขาเนี่ยมักจะไม่มีเวลา เพราะว่าเวลาของเขาเนี่ยจะอยู่กับงานเรื่องการเอกสารงานคีย์ข้อมูล งานจุกจิกต่างๆ และไม่มีเวลาไปปิดการขายครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปครับ ถ้าทีมขายเนี่ยไม่ได้เอาเวลาไปปิดการขายเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงมากนะครับ เพราะทีมขายเนี่ยเกิดมาเพื่อปิดการขายแล้วก็ไปหาลูกค้าเพิ่มนะครับ ต้องลองนับดูว่าเซลล์ของเรานะครับทีมขายของเราเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อวัน ว่าเสียเวลาไปกับเรื่องจุกจิกเรื่องงานเอกสารเรื่องงานข้อมูล หรือต้องทำ report ต้องทำรายงานให้หัวหน้าผู้บริหาร แล้วเวลาขายของเขาอะถ้าเทียบสัดส่วนกันเนี่ย ต่างกันแค่ไหนครับ อาจจะลองดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยก็คือต้นตอมาจากการที่เขาจะต้องไปทำงานซ้ำๆซากๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเซลล์บางคนเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหน้าที่แค่เป็นเซลล์ถูกไหมครับ บางทีก็มี ในการจัดทำ รายงานจัดทำ pitch กับจัดทำ เอกสารจัดทำข้อมูลอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดครับ แล้วแต่งานของแต่ละที่ว่าเขาจะได้รับมอบหมายในเรื่องอะไรบ้างเนาะ ซึ่งหลายๆงานนะครับมันเป็นงานที่ทำซ้ำๆมันเป็นงานที่มันมีรูปแบบมี template ครับแต่เขาเนี่ยจะต้องเอาเวลาแบ่งไปกับเรื่องพวกนี้ด้วยครับซึ่งไม่ได้บอกว่าเรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นนะครับแต่ว่ามันสามารถ ล่นระยะเวลาแล้วก็ทำให้มันใช้เวลาเนี่ยน้อยกว่านี้ได้ครับมีที่หนึ่งครับที่ผมเคยไปไปถามเขาเนี่ยเซลล์ที่เอาเข้ามาใหม่เนี่ยผมก็ถามเขาว่าเออคนใหม่นี่ทำอะไรบ้างสุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกผมมาตรงๆครับว่าเอามาคีย์ข้อมูลนั่นแหละเพราะว่างานคีย์ข้อมูล งานงานคีย์ข้อมูลเดิมมันเยอะก็เลยต้องเอาคนมาช่วยแล้วก็เลยจ้างเซลล์มาเพื่อเอามาคีย์ข้อมูลเหล่านั้นที่มันเยอะเกินอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็แบบต้อง หายไปเป็นวันๆเพื่อจะไปสรุปข้อมูลเอามาเป็น report พอเอาข้อมูลมาหัวหน้าก็ไม่เชื่ออีกว่าเอ้ย มันข้อมูลมันตรงไหมเนี่ยหรือว่าข้อมูลมันอัปเดตแค่ไหน ไหนหลักฐานอ้าวเสียเวลาไปหาหลักฐานนู่นนี่นั่นอีกก็เนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นผลพวงจากไอ้ เรื่องก่อนๆที่ผมพูดมาเรื่องข้อทั้งข้อมูลกระจัดกระจาย เรื่องของอ่างานซ้ำๆงาน manual เยอะ ก็จะส่งผลให้กับเรื่องนี้เหมือนกันครับ ซึ่งเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงเพื่อให้เซลล์นะครับ เราเนี่ยมีเวลาไปขายมากกว่านี้ไม่ให้ถูกดึงเวลาไปกับเรื่องอื่นๆแบบงงๆนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีระบบที่ เฉพาะทางหลายๆจุดครับ โดยเฉพาะเรื่องของการขายที่เราเรียกว่า crm เนาะ crm เนี่ยมันจะเป็นระบบที่เอาไว้จัดการตัวของกระบวนการขายตั้งแต่ต้นจนจบครับ คอยเอาไว้ดูว่าภาพรวมตอนนี้ดีลแต่ละดีลเป็นยังไงแล้ว มีการแจ้งเตือนว่าโอเคดีลนี้คุณละละเลยไปนานพอสมควรแล้วนะดีลนี้นะคุณยังไม่ได้ follow up นะอ่าดีลนี้คุณยังไม่ได้ตามนะ อะไรแบบนี้ครับ ก็จะช่วยลดระยะเวลาในการที่เขาจะต้องจำลดข้อผิดพลาดในการที่อ่าพองานเยอะแล้วเขาก็จะลืมแจ้งเตือนหรือว่าลืมส่งแบบใบเสนอราคา ลืมทำอะไรเงี้ยให้กับลูกค้าได้ครับ รวมถึงเอาระบบอัตโนมัติเนี่ยเอามาช่วยได้เมื่อเซลล์เนี่ยครับทำงานอยู่ในระบบนี้ระบบเดียวปุ๊บเขากดหนึ่งทีมันก็ไป gen เอกสาร มันก็ไปลง report มันก็ไปแจ้งเตือนลูกค้าอะไรแบบนี้ได้ครับ แล้วก็ตั้งไว้ว่าระบบอัตโนมัติเนี่ยอยากจะให้มันทำอะไรที่มันตรงตามเงื่อนไขกับรูปแบบการขายของบริษัทของคุณอะไรประมาณนี้แหละครับ และที่ดีมากไปกว่านั้นนะครับ นอกจากการทำงานเนี่ยจะรู้แล้วว่าอะไรควรต้องทำตอนไหน ทุกอย่างสามารถดูภาพรวมได้ดู progress ได้เนี่ยยังสามารถรู้ insight ในมุมอื่นๆได้อีกครับ อย่างที่จากเดิมเนี่ยเราอาจจะไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่าลูกค้าเนี่ยหายไปเมื่อไหร่ ลูกค้ากลุ่มไหนคือลูกค้าชั้นดี ฉันควรที่จะต้องปฏิบัติกับลูกค้าแต่ละคนเนี่ยด้วยวิธีแตกต่างกันยังไงให้เข้ากับพฤติกรรมของเขา สินค้าตัวไหนที่เป็นสินค้าที่ควรจะชู สินค้าตัวไหนควร upsell กับตัวไหน แบบนี้ครับ ทุกอย่างพอมันอยู่ในระบบเดียวกัน เราก็เอามาวิเคราะห์ได้ด้วยครับ เพื่อปลายทางนะครับ เพื่อให้การทำงานการขายเนี่ยราบรื่น แล้วก็เพิ่มกำไรให้กับธุรกิจมากที่สุดครับ อย่างที่สี่ครับ สืบเนื่องกันมาจากหลายๆปัญหาครับ ก็คือการที่ไม่เห็นข้อมูลแบบ real time ครับ ผู้บริหารเนี่ยตัดสินใจจากความรู้สึกมากกว่าข้อมูลครับ ข้อมูลสื่อถึงอะไร ข้อมูลสื่อถึงเทรนด์ ข้อมูลสื่อถึงความเป็นจริง ข้อมูลสื่อถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วกับธุรกิจของคุณ และมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นในอนาคตได้ ถ้าเราเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ เอาข้อมูลมารู้ได้ว่าอนาคตเนี่ยเราควรจะต้องโฟกัสจับจุดตรงไหน ให้เป็นจุดที่แม่นยำที่สุดในการที่จะเดินกลยุทธ์ไปทางนั้น เพื่อให้เราเสียทรัพยากรหรือเสียกำลังพลเนี่ยให้น้อยมากที่สุด แล้วไปถึงเส้นชัยได้เร็วมากที่สุด เราก็ต้องพึ่งพาข้อมูลเหล่านี้ครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าธุรกิจควรโฟกัสอะไร เพื่อจะได้ไปต่อครับ ปัญหาส่วนใหญ่ครับ ลากมาตั้งแต่การที่มีข้อมูลกระจัดกระจาย ข้อมูลไม่เป็นระเบียบ ข้อมูลไม่ถูกอัปเดต ข้อมูลถูกเก็บไว้ในที่ออฟไลน์ ไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันที่มันเป็นบนระบบเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต้นทุน ข้อมูลสินค้า ข้อมูลการขาย ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เราเสียโอกาสครับ ในการที่เราจะตัดสินใจว่า move ต่อไปของธุรกิจหรือกลยุทธ์เนี่ย ควรจะต้องไปทางไหน เพราะว่ากว่าที่เราจะเอาข้อมูลเนี่ยมาทำความสะอาดมันให้พร้อมต่อการเอามาพลอตเป็นกราฟ เอามา visualize เอามาวิเคราะห์เนี่ยครับ ก็กินเวลาไปนานแล้ว ดีไม่ดีแค่พูดถึงเรื่องนี้ก็ขี้เกียจแล้วด้วยซ้ำ ไม่หนำซ้ำว่าถ้าข้อมูลมันสกปรกมากๆ หรือไม่เป็นระเบียบมากๆนะครับ การที่จะเอามาวิเคราะห์เนี่ย มันเป็นอะไรที่ใช้เวลานาน แล้วคนที่ถูกสั่งเนี่ยอาจจะต้องเอาเวลาไปใช้เป็นหลายวันเลยด้วยซ้ำกว่าจะของจะออกมา แล้วถ้าจะเปลี่ยนทีก็ต้องหายกลับไปอีก โดยเฉพาะเมื่อว่าถ้าเราอยากได้ข้อมูลที่มันอัปเดตตลอดอย่างเงี้ย ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับ มันเลยเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ธุรกิจเนี่ยควรที่จะต้องรู้ว่าตอนนี้ธุรกิจของเราเนี่ยควรจะต้องไปทางไหน อะไรคือปัญหาที่เราจะต้องแก้ก่อน อะไรคือส่วนที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันถึงจะงอกงามได้ดีมากกว่าอย่างอื่น โอกาสชนะคืออะไร ถ้าไม่มีข้อมูลเราจะตอบเรื่องนี้ได้ยากมากครับ แต่ก็มีวิธีแก้ครับ ด้วยระบบนี่แหละ ก็คือระบบเนี่ยเมื่อเราทำข้อมูลในการรวมศูนย์ข้อมูลมาแล้วใช่ไหมครับ การที่ทุกอย่างเนี่ยข้อมูลมันอยู่ในระบบเนี่ยมันจะถูกบังคับครับให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันเป็นระเบียบ มันสะอาดสะอ้าน ความสะอาดก็หมายถึงว่า สมมติผมจะทำแกงอะไรสักอย่างทำต้มยำอย่างเงี้ยมันมีวัตถุดิบหลายๆอย่างใช่ไหมอย่างหัวหอมอย่างแครอทอย่างหมูหรืออาหารทะเลหรือกุ้งอะไรเงี้ยถ้ามันสกปรกเนี่ยเราก็ต้องไปล้างเหมือนกันครับกับข้อมูลถ้าข้อมูลมันกระจัดกระจายหรือว่าข้อมูลมันสเปะสปะมากๆเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันสะอาดทำให้มันอยู่ในรูปแบบเดียวกันก่อนเราถึงจะเอาไปวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องซึ่งตรงเนี้ยมันก็ใช้เวลาอีกมากเลยครับแต่ว่าถ้ามันเป็นระบบเนี่ยข้อมูลเวลามันจะเข้าระบบเนี่ยมันจะต้องถูกบังคับให้เป็น format หรือรูปแบบข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อเอาง่ายในการวิเคราะห์แปลว่าอะไรแปลว่าในการที่เราอยากจะรู้เลยว่าโอเค insight ของเราคืออะไรเราจะแปลงข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยมาได้ทันทีเลยครับและแบบ real time ด้วยวินาทีต่อวินาทีได้เลยอ่าเพราะไม่ต้องเสียเวลาไปทำความสะอาดมาแล้วใช่ไหมอืมเราอาจจะทำ dashboard ขึ้นมาครับสำหรับทีมงานแต่ละแผนกได้เลยเช่นเดียวกันเพราะว่าแต่ละแผนกเนี่ยเขาก็มี goal มีสิ่งที่เขาสนใจแตกต่างกันครับอย่างเช่นผู้บริหารเห็นเรื่องกำไรเห็นเรื่องต้นทุนเห็นเรื่องจุดเด่นอะไรเงี้ยเรื่องเอ่อทีม Marketing อาจจะเห็นว่าโฆษณาตัวไหนดีคอนเทนต์ตัวไหนปัง อ่า sentiment หรือว่าลูกค้าพูดอะไรถึงเราฝั่งฝ่ายขายเนี่ยก็ต้องรู้ว่าพฤติกรรมลูกค้าเป็นยังไง product ตัวไหนขายดี หรือว่าวิธีการขายแบบไหนที่จะนำไปสู่ conversion ที่สูงที่สุด เวลาเราทำเนี่ยเราก็จะต้องไป research ก่อนครับ ไปดูก่อนว่าในแต่ละทีมเนี่ยเขาโฟกัสเรื่องอะไร เขาอยากรู้อยากเห็นในมุมไหนต่างๆ แล้วเราค่อยมาทำครับเป็น dashboard หรือเป็นกราฟข้อมูลเฉพาะแต่ละแผนกนั้นๆครับ เพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดกับงานของเขาครับ และที่สำคัญเวลาเราจะทำกลยุทธ์ธุรกิจในมุมไหนเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาเพิ่มความแม่นยำให้กับกลยุทธ์เหล่านั้นได้ครับ ปัญหาสุดท้ายครับของธุรกิจ B2B เวลาที่ผมไปคุยแล้วเนี่ยมักจะเจอเรื่องนี้โดยเฉพาะกับเจ้าของครับ ที่เป็นเสียงโอดครวญที่ดังที่สุดเลยครับ ก็คือเขาเนี่ยทำธุรกิจแต่ไม่มีเวลาเลย ต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย เอาตัวเองออกมาไม่ได้ ถ้าวันไหนตัวเขาไม่อยู่เนี่ยระบบจะไม่รัน งานจะไม่เดิน คนจะทำงานผิดพลาด ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ครับ เขาไม่มีเวลาไปใช้ชีวิตเลยครับ เมื่อไหร่ที่เจ้าของไม่อยู่งานจะชะงัก ทุกอย่างจะมีปัญหา เพราะต้นตอของปัญหานี้ครับ มันมักจะเกิดจากธุรกิจเนี่ยฮะโตด้วยตัวบุคคลครับ ไม่ได้โตด้วยระบบ พอโตด้วยตัวบุคคลเนี่ยทุกงานหรือหลาย ๆ อย่างหรือกระบวนการเนี่ยหรือแม้แต่วิธีการแก้ปัญหานะครับ มักจะมาจาก solver คนใดคนหนึ่งครับซึ่งคนคนนั้นเนี่ยที่มักจะเป็นคนแก้ปัญหาเนี่ยก็คือเจ้าของเองเนี่ยแหละครับ มีอะไรถามเจ้าของ อะไรทำไม่ถูกถามเจ้าของ อะไรทำได้ไม่ดีเจ้าของลงไปทำเองหมด พอวันหนึ่งที่เจ้าของเนี่ยจะลองไม่อยู่บ้าง มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเต็มไปหมดครับ พอนานวันเข้าธุรกิจเราเนี่ยก็ยิ่งซับซ้อนมากเรื่อยๆ กลายเป็นว่าพอเวลาจะเพิ่มคนเนี่ยก็ไม่กล้าเพิ่ม เพราะว่าความยากของมัน ความที่แบบว่าใช้ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางต้องสอนเยอะ มันมี detail จุกจิกเยอะ กลายเป็นว่าไม่เพิ่มดีกว่า เพราะว่าดูแลเพิ่มเขาก็นะไม่น่าจะทำเหมือนเราได้ สู้เราทำเองง่ายกว่า กลายเป็นงั้นไปครับ และสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่แปลกครับ เวลาที่จะใช้ชีวิตของเจ้าของเนี่ยก็ต้องไปทุ่ม ต้องไปดูแลประคบประหงมกับธุรกิจเนี่ยตลอดเวลาทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถเอามาเนี่ยมาวางให้มันเป็นมาตรฐานให้คนเดินตามมาตรฐานนั้นได้ด้วยซ้ำครับ ถ้าเจ้าของอะครับอยากจะมีเวลาไปใช้ชีวิต อยากจะมีเวลาไปวางแผนธุรกิจ อยากจะมีไปหา connection ทำให้ธุรกิจโตในมุมอื่นๆบ้าง ไม่ใช่มาอยู่ในกับแต่หน้างานทำงานจุกจิกแบบนี้ ก็ต้องเริ่มแก้ปัญหานี้ครับ ซึ่งวิธีแก้ด้วยระบบเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มครับจากการกางกระบวนการทั้งหมดออกมาก่อนครับ คลี่ออกมาก่อน วางสิ่งที่อยู่บนหัวเนี่ยไว้บนโต๊ะก่อนครับ ว่ากระบวนการของงานของเราทั้งหมดเนี่ยที่เรารู้ทุกอย่างทะลุปลุกโป่งเนี่ยลองเขียนออกมาว่าปัจจุบันมันถูกทำงานเป็นยังไง แล้วเรามาดูครับว่ามีจุดไหนไหมที่เป็นจุดที่ซับซ้อนแล้วจะเปลี่ยนให้ง่ายได้ มีจุดไหนไหมที่ใช้เวลาเยอะที่ไม่ต้อง เอ่อ ใช้ความสามารถของคนเนี่ยมากขนาดนั้น ก็สามารถทำงานได้เหมือนกับที่เจ้าของเนี่ยทำ อ่ะ เรามาดูจุดเหล่านั้นครับ แล้วก็ปรับให้มันเรียบง่ายก่อน จนได้กระบวนการที่เป็นเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เป็นเวอร์ชันที่มันเรียบง่าย ที่คิดว่าคนเนี่ยน่าจะทำได้แล้ว จากนั้นเนี่ยอาจจะลองเอาไปใช้ครับ ถ้าลองดูแล้วมันโอเคเนี่ยเราจะเริ่มกระบวนการในการแปลง workflow เหล่านั้น กระบวนการเหล่านั้น มาตรฐานเหล่านั้น ให้มันเป็นระบบครับ ระบบที่คอยมาคุมกระบวนการทั้งหมด มีฟีเจอร์ฟังก์ชันเรื่องของ role management ที่คอยมาควบคุมสิทธิ์ในการเข้าถึง ฟังก์ชันงานของแต่ละคน เข้าถึงข้อมูลของแต่ละคนได้ เราจะวางระบบตัวนี้ให้เปรียบเสมือนโครงสร้างพื้นฐานที่จะคอยเป็นรากฐานให้กับธุรกิจที่เมื่อใครเข้ามาใหม่ ก็สามารถเอาเข้ามาเดินตามระบบตัวนี้ได้เลย เพราะว่าระบบเนี่ยจะช่วยตีกรอบครับกระบวนการว่าโอเคงานนี้นะให้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อย่าออกนอกลู่นอกทางนะอ่าแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะรันได้ด้วยตัวมันเองครับ เพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าวิธีเนี่ยก็คือทำตามระบบอย่างที่ระบบที่เราวิเคราะห์มาแล้วที่เราปรับปรุงมาแล้วมันเป็นเนี่ยแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เจ้าของเนี่ยสามารถเอาเวลาไปทำเรื่องที่มีมูลค่ากว่าได้ครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะเริ่มรู้หน้าที่ตัวเองทำงานที่ตัวเองทำเนี่ยได้ลื่นมากขึ้น เขาเองเนี่ยครับพอมันลื่นมากขึ้นงานมันมีคุณภาพเขาก็จะเริ่มมีเวลาไปพัฒนาในส่วนงานอื่นๆที่เขาถืออยู่ให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกครับมากกว่าที่เขาจะต้องมาง่วนกับปัญหาที่เขาจะต้องเจอตอนที่มันยังไม่มีระบบรวมถึงเอาระบบอัตโนมัติมาช่วยเอาระบบแจ้งเตือนมาช่วยให้มันลดเวลาเข้าไปอีก ซึ่งในการเราทำระบบหรือว่า ปรับปรุงกระบวนการเนี่ยเราก็ต้องมาปรับปรุงซ้ำๆด้วยครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการปรับปรุงกระบวนการมันไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวจบ แล้วก็ work เลยบางทีมันก็คงมีจุดที่ work แล้วก็มีจุดที่ยังต้องปรับต่อ หรือบางทีเนี่ยอาจจะ ดูว่าปัญหาใหม่เนี่ยมันมันมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ่าถ้าไม่มีก็ดีไปถ้ามีเราก็ต้องเอากลับมาปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับแบบนี้เนี่ยเราก็จะลดการพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่า คนเก่งประจำแผนกได้ครับแล้วก็ทำให้การขยายทีมเนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้นครับ เพราะว่าเรามีระบบที่คอยทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเดินตามได้แล้วครับ และเราเนี่ยก็จะได้มีเวลาไปใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะใช้ได้มากขึ้นครับโดยสรุปครับจากปัญหาที่เราพูดมาเนี่ยจะทำให้เราเห็นแล้วว่าการที่มีระบบหลังบ้านที่มั่นคงเนี่ยครับ มันทำให้ธุรกิจเนี่ยมีฐานที่แข็งแรงยังไงได้บ้างนะครับธุรกิจ B2B ที่โตอย่างยั่งยืนเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่ขายได้เยอะครับแต่มันก็ต้องมีระบบหลังบ้านมีการจัดการด้านหลัง operation ที่ดีครับเพื่อให้ต้นทุนไม่รั่วข้อผิดพลาดไม่เกิดลูกค้าไม่ complain การทำงานราบรื่นใช้เวลาน้อยลงต้นทุนน้อยลงกำไรมากขึ้น เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันหมดครับผม เมื่อทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้น เราเองก็จะได้มีเวลาไปพัฒนาธุรกิจ และเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยก็จะมีเวลานะครับไปคิดเรื่องของอนาคตให้กับธุรกิจที่มากกว่าเดิมได้ครับ เพราะระบบหลังบ้านเนี่ยมันเป็นระบบที่ จะมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นรากฐานของธุรกิจ ถ้าอยากเติบโตไป ฐานก็ต้องแข็งแรง ตึกจะสูง ฐานก็ต้องยิ่งมั่นคงครับ โดยเฉพาะในธุรกิจ B2B ที่มีความซับซ้อนมาก มีกระบวนการเฉพาะตัว มีเงื่อนไขเฉพาะทาง แล้วก็มี stakeholder หรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมากมายที่เราก็ต้องดีลด้วยครับ ซึ่งเจ้าของหรือผู้บริหารที่กล้าที่จะปรับปรุง เรื่องของหลังบ้านในวันนี้ครับ ก็จะได้เปรียบในเชิงของอนาคตถ้าอยากจะสเกลธุรกิจด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะโตมันจะไปติดปัญหาอย่างที่ผมว่าไม่อันใดก็อันหนึ่งนี่แหละครับ ซึ่งหากว่าคุณอยากรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมหรือมีคำถามเนี่ยคุณก็สามารถทักมาปรึกษา Project One ได้นะครับ เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ช่วยเข้าไปลงลึก แล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าระบบเนี่ยจะมาช่วยแก้ปัญหาในส่วนไหนของธุรกิจที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยโตยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมได้บ้างครับ แต่สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ